รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้สั่งกวาดล้างจับกุมเยลลี่กัญชาครับเอ้ารายละเอียดเรื่องนี้ว่ายังไงครับพี่น้องครับหลายท่านหลายคนพี่น้องที่รักทั้งหลายของผมคงได้เห็นผ่านตาข่าวที่ว่าเด็กนักเรียนวัยแค่2 ขวบ 6 เดือนกินเยลลี่หมีเข้าไป10 เม็ดครับไอเยลลี่หมี10 เม็ดเนี่ยถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาลกันแบบด่วนๆกันเลยทีเดียวเพราะว่าน้องเขาช็อกหมดสติหลังจากกินเยลลี่หมีเข้าไป10 เม็ดครับก็น้องเขาไม่รู้นี่ครับว่าไอเยลลี่ที่กินเยลลี่หมี10 เม็ดเนี่ยที่กินเข้าไปนะมันไม่ใช่เยลลี่ปกติครับพี่น้องเห็นวางไว้มันก็น่ากินตามประสาเด็กแล้วครับสีสันสวยงามมันน่ากินเหมือนเยลลี่ทั่วไปที่เคยกินเปียบเลยแบบนี้เด็กมันก็เอาเข้าปากแล้วครับเห็นมันสวยหรูหวานจับใจกันดีแต่ว่ามันเป็นเยลลี่กัญชานะสิครับพี่น้องอ้าวเมื่อเป็นเยลลี่กัญชาอย่างนี้เป็นยังไงล่ะเด็กก็เข้าโรงพยาบาลกันเลยครับเพราะว่าช็อกหมดสติครับนี่ยังโชคดีนะครับที่น้องไม่เป็นอะไรกันมากมายในเรื่องนี้นั้นนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเรื่องกัญชานี้ไม่สามารถนำไปผสมอาหารได้ก็บอกกันอยู่แล้วบอกกันมาตั้งนานแล้วว่ากัญชานี้ไม่สามารถนำไปผสมในอาหารได้ต้องจัดระเบียบและกวาดล้างให้มันหมดสิ้นไปเพราะว่าหากควบคุมไม่ได้แล้วก็จะพัฒนากลายเป็นยาเสพติดในที่สุดซึ่งเริ่มจากให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมก่อนซึ่งสุดท้ายแล้วกัญชาก็จะถูกผลักดันให้กลับไปเป็นยาเสพติดในที่สุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องตัดไฟแต่ต้นลมซะเดี๋ยวนี้วันนี้บัดนี้บัดนาวกันเลยทีเดียวครับพี่น้องสำหรับกัญชา